อุ๋งอิ๋งบอสโจออกรายการดังระดับประเทศทำเอาทุกคนอึ้งตาแตก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวคนเก่งของหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความโด่งดังของน้องอุ๋งอิ๋งหลังจากเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งโด่งดังถึงขั้นได้ไปออกรายการทีวีหลายรายการเลยนะคะ ก็มีแต่รายการดังๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรายการซุปเปอร์หม่ำที่ได้ on air ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็รายการซูเปอร์เทนที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญ ไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย เพราะว่าน้องโซเฟียนะคะ มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องโซเฟียแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านคู่กันในรายการซูเปอร์เทนค่ะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ รายการโจ๊กตัดโจ๊กก็ได้ on air ลงไป เป็น อี พี ที่พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้ไปร้องเพลงด้วยกันนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านในบนเวทีโจ๊กตัดโจ๊กนะคะ ซึ่งก็ทำเอาคุณหม่ำนะคะ ที่เคยได้ไปร่วมรายการกับน้องอุ๋งอิ๋งในรายการซุปเปอร์หม่ำนะคะ คุณหม่ำเนี่ยดูจะพอใจมากๆ เพราะว่าดูจากสีหน้าคุณหม่ำแล้วนะคะ คงจะชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็ได้โชว์น้ำเสียงร้องเพลงเดี่ยวด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ออกมาดีทีเดียวเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าทั้งบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีความสามารถมากๆ ถึงขั้นได้ไปออกรายการทีวีแบบนี้ เป็นรายการชื่อดังด้วยช่องดังด้วยอย่างเงี้ยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าน้องแล้วก็พ่อมีความสามารถมากจริงๆ ยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็เพิ่งมาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็มาถึงขนาดนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าเก่งที่สุดเลยนะคะ และต้องขอขอบคุณบอสโจนะคะ ที่ในวันนั้นหยิบยื่นโอกาสให้น้องได้เข้ามาเป็นนักร้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทำให้น้องโด่งดังมีงานทำแล้วก็ให้น้องนะคะ เป็นที่รักของทุกคน เอฟ ซี ทุกคนรักน้องมากๆ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พอรู้ว่าตนเองสามารถทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปได้ถึงจุดสูงสุดได้ ก็เอ่ยปากออกมาเลยค่ะ ว่าตนเองจะไม่มีวันทรยศพ่อโจ จะไม่มีวันทรยศวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเด็ดขาด เพราะว่าบอสโจนะคะทำให้น้องนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้น ครอบครัวของน้องก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่มีแต่คนรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่กตัญญูจริงๆ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากความน่ารักความน่าเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งไว้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ